สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับณัฐ เพชรยนต์นะคะ วันนี้ณัฐมีรถนะคะ ราคาเบาๆผ่อนสบายๆมานำเสนอให้ได้ชมกันนะ คันนี้นะคะเป็นรถ Toyota Vios หนึ่งจุด ห้า อี ปี สองพันสิบสาม นะคะ ราคาค่าตัวนะเบาๆนะคะ อยู่เพียง สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ และอยากจะบอกว่าคันนี้เลขไมล์น้อยด้วยนะคะ ไมล์อยู่เพียงหลักหมื่นกิโลเท่านั้นเองนะ ใครที่สนใจนะคะ ห้ามพลาดเลยรีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เบอร์โทรนัด ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด นะคะ ณัฐ เพชรยนต์เบอร์นี้ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยนะ คันนี้นะคะ ลูกค้าเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ยังปรับสภาพอยู่นะ ปรับสภาพยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ลูกค้าใครที่สนใจนะคะกำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ได้เป็นรถสีเทาดำนะ สีสวยๆกันเลยนะคะ ราคาไม่แรงผ่อนสบายๆด้วยนะ คันนี้ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อน เจ็ด ปีค่างวดอยู่ประมาณ ห้าพัน กลางๆเท่านั้นเองนะ ใครที่สนใจนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ จะได้เป็นป้ายทะเบียนนี้เลยนะ หนึ่งกไก่มม้า ห้าสี่เก้าสอง กรุงเทพมหานครนะคะ โลโก้ด้านหน้าจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ โคมไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ ไฟหน้านะจะได้เป็นแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆสวยๆเลยนะคะ มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นล้อแม็กอันนะคะ ได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะน็อตสี่รูโลโก้ตรงกลางนะคะ ยางนะเสื่อมสภาพแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ลูกค้าลูกค้าได้ยางใหม่ๆไปใช้งานกันเลยนะ ช่วงล่างของรถนะคะ สภาพเดิมเลยไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ รอยซีลเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ ไฟเลี้ยวจะติดอยู่ตรงแก้มข้างรถนะคะ ลูกค้ากระจกมองข้างฝาครอบกระจกนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มือจับประตูทั้งสี่ด้านนะคะ สีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะ กระจกเดิมแท้โรงงานนะคะ โลโก้ของ โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ ยังไม่ได้ติดฟิล์มนะ เดี๋ยวแถมฟิล์มให้รอบคันเลยนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันต่อนะคะ ลูกค้า ภายในของรถคันนี้นะคะ ตกแต่งเป็นโทนสีเบจตัดด้วยสีเทานะคะ มือจับประตูด้านในนะ ออกสีเทาๆนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับมีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูนะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำอีกหนึ่งที่นะคะ ด้านข้างคนขับเลย มีให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า พวงมาลัยสามก้านเดิมๆนะคะ ลูกค้า หน้าจอเรือนไมล์ของ Vios คันนี้นะคะ ลูกค้าหน้าจอเรือนไมล์เขาจะอยู่ตรงกลางคอนโซลนะคะ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันนะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่เพียงหลักหมื่นเท่านั้นเองนะ ไมล์น้อยมาก นี่เลยนะคะ เลขไมล์นะอยู่เพียง แปดหมื่นหกพันสองร้อยสาม กิโลเมตรเท่านั้นเองลูกค้าค่ะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะ ไม่มีเรื่องของการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ เครื่องเล่นเสียงเป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ได้นะคะ แอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ สี่ ระดับนะ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ เสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ได้ ตัวนี้จะเป็นปุ่มเปิดไฟตัดหมอกนะคะ ลูกค้าเขาติดเพิ่มมาให้นะคันนี้นะคะ สวยๆเลยคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ฝ้าเพดานนะคะ จะมีอักขระยันต์บ้าง ตรงนี้ก็เดี๋ยวลบให้เท่าที่ลบได้นะคะ ลูกค้า แต่ว่าภายในรวมๆเนี่ยสวยเลยนะคะ ลูกค้าใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ เบาะรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะเนี่ยเป็นลวดลายเอกลักษณ์สวยๆของ Vios เลยนะคะ เบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดนะ ข้อดีของเบาะผ้าเลยนะคะ ระบายอากาศได้ดีนะคะ แต่ว่าข้อเสียก็อาจจะดูแลทำความสะอาดยากนิดนึงเนาะ ในส่วนของหัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆเลย สีเดียวกับตัวรถนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนใดๆนะ เรื่องโครงสร้างไม่ต้องกังวล คัดเกรดคัดคุณภาพให้ทุกคันอยู่แล้วนะคะ รับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ รอบคันนะไม่มีร่องรอยของการบุบหรือว่าการโดนชนหนักมาเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้นะ มาต่อกันเลยในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังก็กว้างๆนั่งสบายๆนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้หนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะ มีที่วางแก้วน้ำตรงกลางนะคะ เบาะด้านหลังไม่มีช้ำเลยนะคะ ขอบยางสี่บานประตูดึงลงมาดูในส่วนของจุดเม็ดอาร์ตได้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ การันตีให้เลย รับรองว่าซื้อรถกับเพชรยนต์นะคะ ไม่มีคำว่าผิดหวังนะคะ คัดเกรดคัดคุณภาพให้ทุกคันเลยนะ หรือว่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์นะวิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะ คันนี้สภาพสวยเลยนะคะ ราคาไม่แรงด้วยผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน กลางๆเท่านั้นเองนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะ ไฟท้ายดีไซน์มาให้สวยงามนะคะ มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะ มาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ ลูกค้าไฟเบรกดวงที่สามให้เห็นเด่นชัดนะคะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมจะได้เป็นป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ กระจกหลังก็ติดตัวไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกว้างๆนะคะ มีถาดท้ายแถมให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คานด้านหลังนะคะ เดิมๆเลยจุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ ไม่มีชนหนักถึงโครงสร้างแน่นอนนะคะ การันตีให้เลยนะ ในส่วนของบอดี้ด้านล่างนะคะ บอดี้ด้านล่างนะคะ ล้ออะไรเดี๋ยวเอามาใส่ให้นะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมๆนะคะ ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะคะ การันตีให้เลยนะคะ หัวน็อตด้านหลัง ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ ขอบยางเดิมๆ จิกลงไปนะ เห็นเป็นรอยเล็บนะคะ ลูกค้าเรื่องโครงสร้างเราการันตีให้เลยนะคะ คัดเกรดคัดคุณภาพทุกคันเลยนะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ ลูกค้า Vios หนึ่งจุด ห้า อี ปี สิบสาม ราคาเพียง สองแแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ออกได้ทุกอาชีพเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ค่างวดเนี่ยอยู่ประมาณ ห้าพัน กลางๆเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเลยนะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อมาหาณัฐได้นะคะ เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอ โทรเข้ามา แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ เดี๋ยวณัฐพาไปชมกันต่อเลยนะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะคะ เป็นเชื้อเพลิงเบนซิน ขนาดสี่สูบ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยเก้า แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ สภาพเดิมเลย ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆเลยนะ ตรวจสอบประวัติได้นะคะ ที่มาที่ไปตรวจสอบได้เลย ไม่มีเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเป็นเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ การันตีให้เลยโครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันนะคะ จุดเม็ดอาร์ตนะกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ หัวน็อตด้านในไม่มีรอยไขเลยนะคะ แก้มด้านในเดิมๆนะคะ หัวน็อตฝากระโปรง ฉงวนกันความร้อนยังอยู่นะคะ สติกเกอร์มอกติดอยู่ครบเลยนะ ตาปั๊มตรงฝากระโปรงก็มีให้เห็นเด่นชัดนะคะ ขอบยางเดิมๆ จิกไปเห็นรอยเล็บนะคะ เรื่องโครงสร้างไม่ต้องกังวลนะคะ คัดเกรดคัดคุณภาพให้ทุกคันเลยนะ ใครที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่ อยากได้รถที่ราคาไม่แรงผ่อนสบายๆนะคะ แนะนำเป็นคันนี้นะคะ ค่างวดอยู่ประมาณ ห้าพัน กลางๆ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ผ่อนนาน เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ เป็นรุ่น VIOS หนึ่งจุดห้า อี ปี สิบสาม นะคะ ราคาเพียง สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครที่สนใจนะ ติดต่อมาหาณัฐได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐ เพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้โทรเข้ามา แอดไลน์มาได้เลยนะคะ หรือว่าเข้ามาดูรถจริงกันได้นะ บริษัทเพชรยนต์ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง กรุงเทพมีนบุรีนี่เองนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ณัฐด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ